เอามาให้
โอ้โห
เหลือจาก
ไหนวะเนี่ย
เหลือจาก เหลือจากตอนนู้นอ่ะ
ยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยลุงทอมเนี่ย
อยู่เขาเขามาแล้วเขาเขามา
เขาทำรอบเมืองครับเขาทำรอบเมือง
ฟาร์มแล้ว
ได้เหรอเรามาฟาร์มแล้วเหรอ
ใช่
เมืองตั้งแต่บ่ายเลยครับ
เอาลุงทอมเข้าครับ
เขาฟาร์มตั้งแต่หกโมงเช้านะพี่ตี
ผมไม่
แต่ว่าแกแกแก
ได้
ทุเรียนของแกหมดแล้วดิ
ไม่แกแกแค่มาฟาร์ม
บอลแล้วเนี่ยเจ๋ว
ได้เลย
ไม่แต่แต่แกยังไม่เล่นยังยังไม่รับตอนเนี้ย
ทำได้นะล่าสุด story ล่าสุดลุงทอมอุ้มเอ๋อนะซีวิกตัวร้ายแก
ต้องลุงทอมต้องมี
มีใครมีกาแฟไหมครับ
เราเข้าใจว่าเราผูกพันยาวแกกลับมาแต่ว่าแกต้องมีเวลาด้วยถ้าแบบ
ใช่ใช่
ไม่มีเวลามันก็ไม่ไหว
เลขหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สาม
อันด้วยนะถอดแฟชั่นด้วยนะ
เพราะถ้ามันไม่ stream ไปดักตบมันไม่ถูกเลยนะแฟงกับเลยนะ
สีสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ไม่อย่างยาวไอ้เบลลี่ ไม่ยาวพอ
อืมว่าไงโด คืออะไรวะยังไงดี มึงไปดูตานี่
ใช่สนับตูดไม่หนักพี่แล้วไปแลกมันก็ดี ได้สนับประตูไม่หนักมันจะโกงขึ้นแบบเท่าตัวเลยเหี้ย
ใครไม่มี
ก็บอกลุงบอกกูทำไม
ไม่มีใครบอก
ไปไป
เป็นไรมันเป็นธุระของมึงที่มึงต้องควรพูด
โอ้โหปิน เล่นกับพี่อัพอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ปอควันไอ้ปอควันเนี่ยเองคุยกับพี่จิ๋วด้วยแหละ
ไม่เดี๋ยวหลังหลังดีเดี๋ยวเดี๋ยวทำธุระอะไรเสร็จเดี๋ยวไปขึ้นไหม
แต่กูอะ กูเข้าใจไงใช่กูเข้าใจ
เอาเปิดนะเข้าใจอะไรวะ ขอร้านเอง
วิเจ็ดวิเจ็ดวิ
ไอโดมันไปดูตาไง
รุ่นไม้ตะบ
ไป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 
เดียวกันเล่นตัวเดียวกัน
ใส่ด้านซ้าย
โดนล้วงมีโดนล้วง ไม่ใช่ปืนโดนมีดล้วง
โอ้โหโง่ควยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
จุกตายกลางวงเนี่ยเอ้ยจุกจุกหน่อยจุกหน่อย
พี่พี่เต๋ย
ควยคนก็เยอะกว่าจะบอกแล้วจะแพ้
เออ
ฮะ
กินต่อไปไปกินต่อไปไปกินต่อไป
มาติน ลุงแล้วนะครับพี่เวทรัน
ชุดหมด
โอเค
มึงแทงลูกกูเออลูกตาย
ใส่ชุบใครพี่ใส่ชุบใคร
ชุบไม่ได้นอนทับกันเฮ้ยใครก็ได้ชุบลุงหน่อยดิพี่ชุบไม่ได้นอนทับกันแบบเป็นในนี่เลยอ่ะปลาต้องโก ชุบลุงให้หน่อย
ตีเด้งตบตีเด้งตบตี
จุบพี่จุกรู
ชุบเพื่อนหน่อย
จุบพี่จุกรู
ช่วยตีแล้วช่วยตีแล้ว
ชุบ ชุบป๊อปคอร์น
โอ้โหเล่นมินี่หวานเชียว
ไอ้จืดมึงชุบใครอ่ะ
ชุบแล้วไอ้พัดอ่ะ
กูโดนไม้เพื่อนเนี่ยกูตายเพราะไม้เพื่อนเนี่ยสามวันแล้ว airdrop เนี่ย
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวตั้งกฎนะใครตีหัวเพื่อนหัวละห้าหมื่น
อย่ากัน
รวยรวยเละอะแก๊งเรา
เอ้าเหลือคนนึงไอ้เหี้ยกูที
ตีอยู่
เออผมทีวีแบ็คแล้วอ่ะมันเหลือคนนึงอ่ะมัน แบ็คหมดนะช่วยพี่เบนหน่อย
มายืนเหมือนเดิมมายืนเหมือนเดิมมายืนเหมือนเดิม
เฮ้ยใครมีกาแฟ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
ไหนพี่มันนี่มันนี่ คุณลูกกี้มันเลขอะไรครับ
เก้าเบอร์สิบแปดหรือสิบเก้าเนี่ยแหละสองเก้าเก้า
สิบเก้าอ่ะ
จุกยังไง
อันเลขสิบแปดสิบเก้า
มึงจะ มึงจะไป
สิบแปดหรือสิบเก้าใช่ไหมหมายถึงเลขหน้านะ
ไม่ไอเลขเลขหน้าสองเก้าเก้าสองเก้าเก้า
กูจะไปสี่นคร เอฟ ซี
ไอเนี่ยไอจุกยังไงนี่ นะน้อง
อะไรอะไรพี่เป็นอะไรเนี่ยพี่ก็ไปตามมั่วตามมันอีกแล้วเนี่ย
อ่ะเขาบอกอ่ะผมไม่รู้
ถ้าถ้าพี่เป็นแชทผมแบนนะ
ไง
ถ้าถามอย่างเงี้ย ผมแบนนะ
ไม่รู้เลยพี่ก็
ถามไม่รู้สีรู้สาอะไรเลยเนี่ย
อ่าแล้วก็
รู้สี่รู้แปดอะไรนี่
เอ่อ
ที่จะออกเนี่ย
เลือกคนที่จะเอาออกอ่ะกูจะโหวตนะว่า
นั่นไงไอจุกไป
ว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น ไอ้พิงค์เนี่ย
อ๋อโอเค
ไอ้พิงค์เนี่ยมันมันมันบอกแล้วว่าไม่มีเวลา แต่กูก็ไม่ได้อยากเสียมันไปแต่สุดท้ายอ่ะมันมันก็ต้องออก แต่ทีเนี้ยมันจะออกจะออกแบบไหนก็คือขึ้นอยู่กับทุกคนตัดสินใจนะ ว่าจะออกแบบจบโลหรือหรือว่ายังไงอ่ะเราเราจะเป็นคนโหวตกัน
เท่ากันหมดดิทุกคนเหมือนกันหมดจบโล
ไม่ได้มึงอย่าลืมว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เข้ามาปุ๊บสักพักหนึ่งออกไอ้พวกเคี้ยเนี่ยต้องโดนจบโล แต่ไอ้พิงค์เนี่ยมึงอย่าลืมว่ามันอยู่กับเรามาตั้งแต่เจนกูอ่ะเออมันมันมันรับใช้ เจ เค มามามากพอแล้วอ่ะสิ่งที่มันออกไปอย่างเงี้ย เราก็จะจบโลมันก็กระไรอยู่นึกภาพออกไหม
ก็คือหัวงอกอ่ะเอาง่าย
อืมทำได้ที่หน้าที่มาได้ดีตลอด เราเราไม่ควรจะจบโลมันทิ้ง
ๆอืม
ก็เดี๋ยวเอาไอ้
ปล่อยให้ปล่อยให้แก่ตายเอาง่าย
พิงค์ออก รอให้มันทำงงทำงานอาจจะรวยแล้ว อาจจะมีเวลาเล่นเกม โอเค ไอพิงค์ออกก็จะเหลือซอสเราจะว่างเป็นสี่เอาเข้ามาอีกสองเราเข้ามาเท่ากี่กี่คนวะสองคนปะเราเข้ามาสามสามเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอเค เหลือหนึ่งก็จะเป็นของน่าจะประมาณเหลือสองแหละเดี๋ยวจะก็เดี๋ยวก็มีคนออกเพิ่มอีกเชื่อเชื่อได้ ของของไอเวสไก่แฟงจะเป็นสองคนถูกต้องไหม
ใช่ครับเหลือเหลือเหลืออีกสองคนครับ
อ่า ก็คือ delay เจ็ดวัน
แล้วก็ไวริสคนหนึ่งครับ
อ่าไวริสคนหนึ่งกี่วันไวริส
เดี๋ยวจะไปถามนายกนะครับว่าไวริสสมทบเขาเปิด
ถ้าถ้ามึงไม่ได้รับคนในเมืองมา มึงก็รู้ผลที่มันจะตามมานะ หมายถึง เราก็ต้องดันของให้มันอีกอะแต่หลายๆคนดันของตัวเองก็ยังยังไม่นี่เลย
เข้าเข้าใจ
เข้าวอลหมดยังไงให้ดูเพื่อนเราเข้าวอลดิ เฮ้ยเข้าวอลกันให้หมดดิ จะได้เช็คคนให้ถูกเข้าวอลดิ หายไปไหนอีกคนวะ มีสามสองไม่ใช่หรอสามเอ็ดไม่ใช่หรอ แล้วเฮียตุมตามกูให้มึงไปหาไอ้เป๊ปมึงมายืนคุยอะไรตรงนี้เนี่ย
ครับแล้ว
จะให้มันมาหาผมที่อำนวยใช่ไหมครับผมกำลังจะกลับบ้าน
เออ
เป๊ปอยู่อำนวยใช่ปะ
ใช่อยู่อำนวยอยู่นานแล้วเนี่ย
เตยขอยืมรถหน่อยเตยเบิกรถไม่ได้ ตัวพี่ยืมรถหน่อยดิพี่เบิกรถไม่ได้
ไอเบสมาดิเด้
เสียงเข้าแก๊งยัง
เบสเบส
ไอทุกคนเข้าไปดูเกาะแล้วจำเลขเกาะ
เข้าแก๊งยัง
มีกันกี่คนเข้าไปดูในบ้านเลยกูจะเช็คแต่ละคนเลย
มาเลย
ไปดูเกาะใครจำเกาะได้ก็ไม่ต้องไปดูไปดูเกาะของตัวเองให้หมดเลย
พี่เรเบลนะพี่รอมหน่วยนะตาม
พี่
โอเคครับ
ถ้ามีแล้วยังไม่ได้ครับได้ไหมครับลุงผมทำของไว้แล้วครับทีเดียวโอเค
มึงต้องบอกจำนวนว่ามีประมาณเท่าไหร่
ได้ครับได้
ไอเบสมีเท่าไหร่
ผมมีแค่ร้อยสี่สิบครับแต่ผมสั่งคน
ร้อยไปอยู่ตรงนี้ร้อยไปอยู่ด้านนี้มาอยู่ด้านนี้ด้านหลังกูนี่อ่ะไอตีมีเท่าไหร่
มีสามร้อยสิบตัว
ไปยืนขวา
ขวาฝั่งไหนนี่เหรอ
เออฝั่งกูน่ะโอเคไอจก
แล้วเขามีห้าร้อยบวก
ไอจก
ผมมีสามร้อยลงผมมีสาม
โอเคไอตอแหลปะ
สามร้อยตัวเหรอ
มึงถ่ายรูปมาให้เยี่ยตีดูดิไปถ่ายรูปมา
สามร้อยที่จริงลุงผมไม่หลอก
สามร้อยสามร้อยแฟม
ตอแหล
บาท
ไม่ตอแหล
โอเค
เอ้า
ไอหาน
ถ้าผมตอแหลชัดเข้าไปบอก
มีห้าร้อยครับ
ห้าร้อยฝั่งไอตีไอแบ
มีสี่ร้อยครับ
ฝั่งไอตีใครคิดว่าตัวเองมีสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยขึ้นสามร้อยบวกอ่ะไปยืนฝั่งไอตีหมดดิ
ไปฟังเท่าไหร่ครับลุง
ร้อยกว่า
ไอ้แฟงนี่ไม่น่าเชื่อเลย
อ่าด้านซ้าย
มึงมีได้ยังไงเนี่ย
ด้านซ้ายไป
มีหกร้อยสี่สิบเก้า
เจ็ด
ด้านซ้ายใครไม่ใครมี
ต่ำกว่าสามร้อยอ่ะอยู่
จริงแล้วที่
ยังไม่ได้ครับ
ไอ้สัตว์
ต่ำกว่าสามร้อยมายืนตรง
ตอนนี้พี่ถ้ายังไม่ครับผมก็ไปได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ถ้าคราฟได้เยอะอยู่
อ้าวอ้อนอ้อนมีต่ำกว่าร้อยเหรอ
ไอ
ต่ำต่ำกว่าร้อยเหรอ
ไอออน
ครับลุง
มีเท่าไหร่
มีสองร้อยสิบตัว
สองร้อยสิบตัวจับคู่ไอจุกไอจุกออกมาข้างหน้า มึงจับคู่กันถ้ามันมีไม่ถึงสามร้อยในสองวันมึงหากติกาลงโทษมันเลย
โอเคครับ
มึงเช็คมึงเช็คมันทุกวันเลยในสองวันถ้ามันมีไม่ถึงสามร้อย
รับเรื่องไหม
ไอ้ต้มจืด
มึงเนี่ยว่ารับเรื่อง
มีเท่าไหร่
ครับลุงมีสองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบสองวันให้ถึงสามร้อย
ได้ครับ
เอาไปยืนด้านหลังกู
รับเรื่องนะ
ไอเบสเท่าไหร่
จริงไปครับก็ได้แล้ว
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ไอ้เจิด
ทำไมมึงมีแค่นั้นน่ะ
เสียหน้า
ผมไอ้นี่ผมสั่งเหล็กไปครับผมไม่ได้ครับผมเตรียม
มันไม่ได้ไม่ได้ครับไงมันอยู่ในตู้
สองวันให้ถึงสามร้อยไอ้บ๊อบ
พวกเงินแดงอะไรมี
ไอ้บ๊อบอยู่ปะ
แต่แค่ไม่ได้คราฟเฉย
ไอ้บ๊อบไม่อยู่เหรอไอ้มึงเดี๋ยวให้มึงไอ้ก๊อตมึงจับคู่ไอ้เฮียนี้ไว้ดิมึงจี้มันดิไอ้เบสอะ ไอ้ปาร์กเหรอไอ้ปาร์คมีเท่าไหร่
มีหกสิบครับลุง
โอ้โห
ยังไม่ได้ครับครับ
แม่สัตว์
ยังแค่ยังไม่ได้ครับครับครับก็ได้เลย
แล้วราคามีเท่าไหร่
น่าจะสามร้อยบวกครับ
อ่าสองวันเดี๋ยวกูมาเช็คทีนึง
นะครับ
จำชื่อไว้ด้วยนะไอ้ตีช่วยจำดิไอ้พวกเคียเนี่ยเนี่ยได้ยืนอยู่เนี่ย
อ่า
อ่ามึงไอเดี๋ยวไอตีจะเป็นคนสั่งลงโทษนะทั้ง oc ทั้ง ic ชีวิตจริงไอตีจะเป็นคนจัดการเรื่องพวกนี้
ใช่ อืม
เอ่อ
มึงเตรียมอะผ่าเบนซ์อะ
และใครว่าหัวแดงไอ้เหี้ย
ผมครับจิ๋วครับ
ไอจิ๋วทำไมมึงมีแค่นั้นน่ะ
ผมมีของแต่ผมไม่ได้ครับครับ ผมครับได้หกเจ็ดร้อยตัว
อ่าโอเคมายืนด้านหลัง มึงน่าจะไอ้นี่อยู่แล้วคนขยันแห่งชาติ ไอตีเฮ็ด
ครับลุง
ยังไง
ไอ้เชี่ยเนี่ยคือแบบ
มีสองร้อยตัวครับ แล้วก็ยังไม่ได้ครับ
แม่ง มีเหี้ยแล้วมั้
ให้เวลาวันเดียวไอตีไอตีใหญ่จะเด้งไอเหี้ยตีหิตไว้ ถ้ามันวันพรุ่งนี้มันไม่ถึง มึงมารายงานตัวกับไอตีสามทุ่มว่ามีเท่าไหร่
จุกพี่ขอ จุก
และไอเหี้ยสุพัฒน์เนี่ยยังไงเนี่ย
อะไรนะครับลุง
มึงเท่าไหร่
ศูนย์ตัวครับ ผมขอโทษครับ ผมเหลือแต่ก่อแดงครับ
พี่ตอนมึงอ่ะ
ไม่แต่มันเล่นงานร้านตลอดนะผมเล่นงานร้านตลอดนะลุง
มัน ก่อนที่มันตีมาทั้งหมดมาเอาไปเล่นงานร้าน
อ่ะมึงมึงมึง
เขาบอกก่อนที่มันเล่นทั้งหมดเอาไปเล่นงานร้านนะลุง
มึงไปหายตี ไปหายตีเนี่ย ไปตีเราเนี่ย ตีใหญ่เนี่ย ไป
ครับ
แล้วก็ไอ้ตีมึงจัดการมันดิ กูก็ไม่รู้จัดการมันยังไง แล้วใครเนี่ย
ลูกพี่ตอนมึงไปไหน
ไอ้เหี้ยแท็ก
อะไรนะพี่
ลูกพี่ตอนมึงเล่า
ใช่แท็ก
อานาวินนะลุงอานาวิน
ไอ้นาวิน
ครับครับ มีมีหกสิบตัวครับ
หกสิบตัว ไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่อะอยู่กับกูมานานมึงมากับไอ้ตอสถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
มึงมาจากไหนนะ
จาก เอส เอ็ม ดี ครับ
เอส เอ็ม ดี และถ้าไอ้ตอสไปมึงจะไปไหม
พี่มีเกาะเท่าไหร่พี่พี่ก๊อต
เงียบเอาแล้ว ลังเล
แล้วตอนนี้มึงยังอยู่ เอส เอ็ม ดี ถูกต้องไหมหรือว่ามึงออกมาแล้ว
โดนใบแดงครับ
กี่เดือน
ไม่มีกำหนดเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะปลดตอนไหน
อ่ะแล้วตอนเนี้ยประเด็นอ่ะกูอ่ะอยากได้สล็อตแทนที่มึงอยู่เหมือนกัน แต่ประเด็นมึงอ่ะอยู่กับพวกกูมาต้องนานละก็ story หนึ่งอ่ะมึงอ่ะจะอยู่ต่อไหมอ่ะกูถามมึงเลย ถ้าไอ้ตอสมันกลับอ่ะ แล้วมึงอ่ะจะเอายังไง
อยากอยู่ต่อครับลุงอยากอยู่ต่อครับ
อ่ะอยากอยู่ต่อ
ใช่ครับ
โอเคไปไปด้านหลังเกาะกี่ตัวมึงอ่ะ
หกสิบครับ
หกสิบไปคุยกับไอ้ตี
ฮะคุยทำไม
ไม่ก็หมายถึงมึงจี้มันไง พวกเคียนี้พวกโดนโดนโดนตาหน้าไง
อ๋อโอเค โอเค
แล้วใครเนี่ย มึงจำ
โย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 
เดี๋ยวครับลุง
มึงมึงมึงจำด้วยนะว่า ไอ้พวกเคียเนี่ยมึงต้องจำด้วยนะว่าใครเกาะน้อยเนี่ยช่วยกูจำด้วยนะ แล้วมึงก็ช่วยเตือนไอ้ตีหน่
สุพัฒน้อยสุดในแก๊ง
แล้วไอ้เคียนี่ใครวะ
ลองมาอนาวิน
เดียวครับเดียว
ไอเดลยังไงมึงกี่ตัว
มีร้อยหกสิบครับร้อยหกสิบ
ไอ้เหี้ย
มี
แต่ละคน
มีตังค์ครับแต่ว่าไม่ได้ครับครับ
อ่าสามบันมึงสามบันสามร้อยตัว เอาให้ถึง
ได้ครับลุง
แล้วอีกคน
มันไม่มีเลยสักตัวใช่ไหมเนี่ยไอ้เนี่ย
ล่ะกูไม่มี
ไอ้ไอ้ใครอ่ะอีกคนหนึ่งใครวะ
ใคร
เจ้าที่เจ้าที่ครับคุณครับพอใหม่
ใครนะ
ฮะใครอ่ะ
เจ้าที่
เจ้าที่ไหนอะ
ชื่อเจ้าที่เหรอ
ลูกพี่เป๊ปอะลูกพี่เป๊ปอะ
ลูกพี่เป๊ป
อ๋อ
อ๋ออ๋อหมอมึงเพิ่งมาไอฮอเมื่อกี้นี้ไอโดนใบเหลือง
ขวยเอ้ย
มึงโชว์อาวุธดิ มีที่อะไรบ้าง
มีสนับห้าครับลุง
อืม
หาตัวปกติไม่ได้ยังดูดินะ
ห้า แดกเกอร์ไม้ห้าครับ แล้วก็ปืนครับลุง
เกาะกี่ตัว
เกาะเกาะดำหรือเกาะแดงครับ
เฮ้ยมันมีปากไงวะไอ้สัตว์
เกาะเกาะดำหรือเกาะแดงครับลุง
ตะโกนด้วยเกาะดำเกาะดำ
เกาะดำร้อยเจ็ดสิบครับ
ไปไปไปคุยกับไอตีเดี๋ยวไอตีจดแบ็คลิสต์ไว้ มึงต้องโดนลงโทษในสามวันไม่ถึงสามร้อยตัวมึงโดนลงโทษทั้ง OC ทั้ง ic แล้วแต่มันจะคิดกฎเกณฑ์มา
ได้
ถ้าคือถ้าสั่งสั่งให้มันวิ่งรอบเมืองสักยี่สิบรอบที่อะไรก็จัดมาเลยนะตี
ได้เลยไม่ต้องห่วง โอซีด้วย
โอเค เออแต่ OC ไปวิ่งกลางสนามบอลแล้วถ่ายคลิปก็ต้องทำ